5 ความคุ้มค่าในการทำธุรกิจพูลวิลล่า ข้อ 1 ราคาของบ้านและที่ดินมีมูลค่าสูงขึ้นทุกปี ในเรื่องของทำเลจะมีความสำคัญมากเลยนะ จะเป็นตัวกำหนดในเรื่องของราคาประเมิน ดังนั้นเลือกทำเลในตำแหน่งที่ดี ข้อ 2 มีอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเอง โดยที่คนอื่นมาช่วยผ่อนก่อนที่คุณจะเริ่มลงทุน คุณก็ต้องคิดก่อนว่าความคุ้มค่าในเรื่องของการลงทุน การปล่อยเช่ามีราคาเท่าไหร่ และกำไรที่คิดว่าจะได้รับต่อเดือน มันคุ้มค่ากับเงินที่คุณลงทุนเข้าไปหรือเปล่า เราต้องคำนวณให้ชัดเจนเลยเพื่อเราจะได้เห็นภาพชัดสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณต้องทำให้คนเช่ามาช่วยคุณผ่อนให้ได้นะครับข้อ 3 การมีรายได้จากคนเช่ามาช่วยผ่อนให้ในทุกๆเดือน ก็คือว่าผลตอบแทนยังมีเงินเหลือมาให้เราไว้ลงทุนต่อยอดหรือไว้เก็บสะสมได้นะครับในบางครั้งนะครับอาจจะเกือบหลักแสนไปเลย ข้อ 4 สามารถสร้างรายได้ที่ได้มากกว่าบ้านเช่าโดยทั่วๆไปนะครับในกรณีที่ว่าเราเติมสระว่ายน้ำเข้าไปแล้วนี่ผลที่มันแตกต่างก็คือจะช่วยเพิ่มมูลค่าในการปล่อยเช่าผลตอบรับในเรื่องของรายได้เนี่ยมันก็จะคุ้มค่ามากกว่าการทำบ้านเช่าแบบปกติ ข้อ 5 การสร้างความหรูหราและบรรยากาศที่สบายในการพักผ่อนให้กับทรัพย์สินของตัวเองนะครับการมีสระจะช่วยเสริมตัวบ้านให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยเสริมในเรื่องของคุณภาพชีวิตหรือการดึงดูดผู้คนเข้ามารายได้ผลลัพธ์ต่างๆ ก็จะเข้ามาครับบ้านพูลวิลล่าเนี่ยจะสร้างความแตกต่างให้มากกว่าบ้านหลังทั่วๆไปอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังเล็กหรือบ้านหลังใหญ่ก็ตามนะครับใครที่ชื่นชอบสาระความรู้ดีๆ แบบนี้ในเรื่องของการลงทุนธุรกิจพูลวิลล่าสามารถเข้าไปติดตามได้ใน LINE @renovateyai ได้เลยครับ